ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสาธิตวิธีการตรวจเช็คเครื่องโดยใช้โปรแกรม Dianostics ที่อยู่ในตัวเครื่องของตัว Graphtec ตัวนี้นะครับผมนะครับ จะสามารถตรวจเช็คเซนเซอร์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น step motor หรือว่าเซนเซอร์ทั้งหมดในเครื่องนะครับ จะสามารถตรวจเช็คได้ผ่านโปรแกรม Dianostics อันนี้นะครับผมนะครับ ยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับโอเค ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกนะ เราก็เสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องนะครับ พอเปิดเครื่องเสร็จก็รอสักครู่หนึ่งนะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูที่เมนูนะ ขั้นตอนแรกนะ ให้เรากดเข้ามาที่เมนูตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Test นะครับ กดตัวนี้ทีนึงนะครับ แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมาทีนึงหรือว่าขึ้นก็ได้นะครับทีนึงนะครับ แล้วมันจะมีคำว่า Dianostics อยู่นะ เห็นไหมเรากดเลขหนึ่งไปทีนึงครับ กดเลขหนึ่งปะกดปุ๊บนะครับเขาก็จะขึ้นว่า start กับ cancel นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็น start นะ กดเลขหนึ่งปุ๊บนะครับพอกดทีนึงปุ๊บ นี่อันแรกมาแล้วครับ level sensor test นะครับ lift up lower the set level นะครับ เดี๋ยวผมจะยกแขนนะครับ ที่เอาไว้ ล็อกกระดาษนะเนี่ย แขนตัวนี้นะครับ roll up นะครับ สังเกตนะ สังเกตที่ตัวในส่วนของ นี่นะครับ หน้าจอนะ มันจะขึ้นเห็นไหม down ก็คือเราปลดลงมานะครับ ถ้าเรายกขึ้นนะครับ ก็คือเป็น up นะครับ คือเขาจะมีเซ็นเซอร์ที่ตัวของ roller ที่เอาไว้ยกไอ้ที่เอาไว้หนีบกระดาษด้วยนะ ตรงนี้นะครับ เซ็นเซอร์ที่เอาไว้ทับกระดาษนะครับ ที่เอาไว้จับตัวชิ้นงานของเราเนี่ยครับเขาจะมีเซ็นเซอร์อยู่นะ ถ้าเอาลงเนี่ยมันจะเป็น down นะครับ เนี่ยถ้าเอาขึ้นจะเป็น up แสดงว่าเซ็นเซอร์ตรงนี้ใช้งานได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ในกรณีที่พี่ๆใส่งานเข้าไปแล้วหนีบปุ๊บทำไมเครื่องไม่ดูดนะครับ ก็เอามาเช็คเซ็นเซอร์ตัวนี้ได้นะครับ ว่ามันมีปัญหาหรือเปล่านะครับ โอเค อย่างนี้คือผ่านนะครับ แล้วกดต่อไปครับเลขหนึ่งนะครับ โอเค ต่อมา Home Sensor Test Move to Block to Most Right Side นะครับ เราจะเลื่อนไปทางขวานะ สังเกตนะครับ สังเกตผม เดี๋ยวผมจะเลื่อนไปทางขวามือนะครับ ไปทางขวามือทางนี้นะครับ เลื่อนไปทางขวาก็คือ Home นะ ไปทาง Home นะครับ นี่เห็นไหมขึ้นว่า on แล้วเห็นไหม ตรงนี้จะมีเซ็นเซอร์ Home อยู่นะครับ เวลาที่หัวมันวิ่งมานะครับ ถ้าใครวิ่งไม่หยุดเราไปกระแทกตรงนี้ หรือว่ามันเพี้ยนไม่ยอมหาตำแหน่ง Home ในการเริ่มตัดได้นะครับ ก็ให้มาเช็คเซ็นเซอร์ตัวนี้นะ เห็นไหมพอเราเลื่อนปุ๊บเนี่ย ถ้ามัน on เนี่ยเห็นไหมครับ on แล้วแสดงว่าตัวเซ็นเซอร์ตรงนี้ยังใช้งานได้ปกตินะครับ นี่จะประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวดูซิว่าเขาจะเช็คอะไรต่อไปนะ กดทีนึงนะครับ Roller Sensor Test Move Tool Block to Push Roller นะครับผมนะครับ ขอเอียงกล้องนิดนึงนะครับ โหมดนี้มันต้องใช้ความยาวนะครับ ก็ให้เรายกนะครับ ยกตัวในส่วนของเนี่ยครับตรงนี้นะ ตัวที่เราหนีบกระดาษเนี่ยลงนะครับ ลงเสร็จแล้วนะครับ เราก็เลื่อนตัว roller นะ ตัวนี้นะครับ ไปที่ตำแหน่งสีฟ้านี่นะครับ ตำแหน่งสีฟ้าตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลื่อน ตอนนี้ยังขึ้น off อยู่นะ เซนเซอร์ยังไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวเราจะเลื่อนหัวตัดนะไปที่ตำแหน่งสีฟ้าอันนี้นะครับ สังเกตนะ นี่ครับเป็น on แล้วเห็นไหม on แล้ว ตรงนี้คือ on แล้วนะครับ นี่ ตรงนี้ขึ้น on แล้วนะ เห็นไหม ขึ้น on แล้วนะครับ ก็คือเซนเซอร์ตรงสีฟ้าเนี่ยใช้งานได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเช็คเซนเซอร์ที่ตัวนี้ มันจะมีเซนเซอร์ตัวนี้ตัวนี้นะครับผมนะครับ แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับนะเดี๋ยวเรามาเลื่อนดูนะครับ เราก็เลื่อนมาใหม่ครับ เลื่อนมาที่อันที่3นะอันนี้นะ แล้วผมก็จะเลื่อนหัวนะครับ ไปที่ตำแหน่งของ roller นะ สังเกตที่ตัวหน้าจอนะครับ นี่ on แล้วเห็นไหม ขึ้น on แล้วนะเห็นไหมนะครับ ขึ้น on แล้วนะครับ ก็แสดงว่าเซ็นเซอร์ตรงนี้ใช้งานได้นะครับ ผมก็จะเลื่อนมาอีกนะครับ ตรงนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วผมก็จะเลื่อนหัวไปอีกนะครับ ให้ตรงกับ mark สีฟ้านี้นะ นี่นะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็ใช้งานได้นะครับ แล้วผมก็เลื่อนออกมาปุ๊บเซ็นเซอร์มันก็จะขึ้นว่า off เหมือนเดิมนะครับ ต่อมานะครับ เราก็เลื่อนมาที่ขวาสุดนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ เราก็เลื่อนไปดู นี่ on เหมือนกันเห็นไหมถ้าอยากจะรู้ว่าแถบตรงนี้ใช้ได้อีกไหมแล้วก็เลื่อนตัวนี้นะครับ ไปตรงไหนก็ได้ที่อยู่บริเวณสีฟ้าตรงนี้นะ แล้วเราก็เลื่อนหัวไปนะครับ คือมันต้องตรงกันเนี่ยครับ เซ็นเซอร์มันก็จะขึ้นนะครับว่า on เห็นไหมนี่สรุปว่าเซ็นเซอร์ตัว roller ที่เอาไว้หนีบกระดาษนะครับ เพื่อจะวัดความกว้างของกระดาษก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ถ้าตัวไหนวัดแล้วมันฝั่งไหนหรือว่าเราตั้งตรงไหนแล้วมันไม่ขึ้นนะ แสดงว่าตัวเซ็นเซอร์ระหว่าง roller กับตัวหัวเนี่ยมันมีปัญหานะครับผมนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันต่อมานะครับอ่ะผมก็กด continue นะปึ๊บโอเค X sensor test reload media on front media sensor นะครับ คือเขาจะให้โหลด media ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอากระดาษอะไรก็ได้นะมาใส่ไว้นะครับ จะสังเกตนะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมตอนนี้ผมยกตัวหนีบกระดาษลงเพื่อที่ผมจะทำการใส่กระดาษนะครับ สังเกตนะ ถ้าผมเลื่อนกระดาษลงมานะ เลื่อนกระดาษลงมาข้างหน้าตรงนี้นะ สังเกตตัวที่หน้าจอนะครับ นี่ครับเห็นไหม on แล้วนะครับ นี่ off on แล้วเห็นไหมแสดงว่าเซ็นเซอร์ตรงนี้คือใช้งานได้ปกตินะครับนะครับ ก็ตอนนี้ผมใส่กระดาษเข้าไปแล้วนะครับ สังเกตที่ roller นะเราก็ตั้งเหมือนปกติที่เราตัดเลยครับ ก็คือซ้ายกับขวาให้มันอยู่ในบริเวณชิ้นงานของเราเราก็เลื่อนนะ เลื่อน media ออกมาเลื่อนกระดาษนะครับ ลงมาปุ๊บนะครับ จะสังเกตได้ว่าหน้าจอเนี่ยมัน on แล้วนะครับ ถ้าเราเลื่อนถอยหลังไปก็จะ off นะครับเนี่ย on off on off ก็คือเซนเซอร์ตรงเนี้ย front media เนี่ยตอนนี้สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ถ้ามันเสียเนี่ยอาการเป็นไงก็มันอาจจะไหลไม่หยุดนะครับ ไหลมาข้างหน้าไม่หยุดเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่รู้ว่าตัวมันเองอ่ะกระดาษมาถึงข้างหน้าแล้วนะครับผมนะครับ เวลาเราเช็คฟังก์ชันนี้ก็ตั้งกระดาษให้ถูกต้องด้วยนะครับผมนะครับ อย่าให้เลยตัว mark สีฟ้าๆพวกนี้ออกไปนะครับ ก็จะสามารถวัดได้เนี่ยครับโอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้ในส่วนของโหมดนี้นะ ต่อไปนะครับ ผมจะกด continue นะครับ Continue นะครับ เขาบอกว่า X sensor test reload media on and rear media sensor ก็คือจะ test ด้านหลังนะครับ ด้านหลังแล้วก็สอดเข้าไปนะครับ อย่างนี้นะ นี่ on แล้วเห็นไหม ตรงนี้ off นะครับ ถ้าเราเสียบไปข้างหลังมันจะ on เห็นไหม off นะครับ อย่างนี้ก็คือใช้ได้นะ ปกตินะครับ นี่เห็นไหม off on off on นะครับ ก็คือเช็คเซนเซอร์ด้านหลังนะครับผมนะครับ อาการเสียของเซนเซอร์ด้านหลัง ถ้าเวลาที่เรา feed เข้าไปหรือว่าถอยกระดาษเนี่ย มันจะหลุดไปเลยนะครับ เพราะว่าเหมือนกับเขาเรียกอะไร มันไม่มีเซนเซอร์บอก เซนเซอร์มันมีปัญหาครับ มันเลยไม่รู้ว่ากระดาษอยู่ตำแหน่งไหนนะ มันก็อาจจะ feed จนหลุดเครื่องไปเลยนะครับผมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับปึ๊บ X motor test load media then put to front นะครับ นี่ครับฟังก์ชันนี้นะ ให้เรานะครับ ยกตัวหนีบกระดาษนะครับ ตัวที่เราจับชิ้นงานเนี่ยขึ้นนะครับ เพื่อให้มันหนีบนะ พอหนีบเสร็จแล้วนะครับ สังเกตที่ตัวเลขตรงนี้นะ ถ้าผมเลื่อนกระดาษลงมานะครับ ตัวเลขมันต้องเปลี่ยนนะครับเนี่ยครับ เห็นไหมมันเปลี่ยนแล้วนะครับ เห็นไหมเนี่ยกลายเป็นพันกว่าแล้วนะ เห็นไหมเห็นไหมฮะนะครับ อย่างนี้นะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะ ต้องเปลี่ยนนะครับ คืออันนี้เอาไว้เช็ค step motor ที่เอาไว้ feed กระดาษนะ ที่เอาไว้แบบเลื่อนกระดาษนะครับ ว่าเซ็นเซอร์ตรงนี้มีปัญหาหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เห็นไหมเลื่อนได้เห็นไหมนี่นะครับ อันนี้ก็คือใช้งานได้ปกตินะ โอเค ต่อมาเดี๋ยวผมจะกด next นะครับ เลข1นะครับ ต่อมามอเตอร์ Y test ก็คือด้านแกน Y นะ move tool block to left to right นะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนนะครับ เจ้าตัวหัวนะครับ นี่ครับหัวที่เอาไว้ตัดเนี่ย สังเกตพอเวลาผมเลื่อนนะ เดี๋ยวผมซูมไปให้ดูตัวเลขที่หน้าจอดีกว่าอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนนะ สังเกตที่ตัวเลขนะ มันจะเปลี่ยนครับ เห็นไหมเลขมันเปลี่ยนนะ เห็นไหมอ่ะ สังเกตที่ตัวเลขนะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนนะ เลขมันจะเปลี่ยนครับ เนี่ยครับ เขาบอกให้เลื่อนจากขวาสุดไปซ้ายสุดนะ เนี่ยครับ ผมก็จะเลื่อนกลับไปนะครับ ซ้ายสุดนะครับ เนี่ย สังเกตนะ สังเกตที่ตัวเลขนะครับ อย่างนี้ถ้าเกิดเลื่อนไปแล้วมันไม่มีสะดุดนะครับ ตัวเลขวิ่งตลอดนะครับ ไม่มีค้างไม่มีอะไรก็ถือว่าปกตินะครับ นี่นะครับ เป็นการเช็ค step motor นะครับ ด้านแกน Y นะ ก็คือด้านตัวที่เอาไว้ดึงสายพานตัวนี้นะครับผมนะครับ ต่อมานะ โอเคนะครับ นี่เขาบอกว่า tool height test lift and lower tool holder ก็คือว่าฟังก์ชันนี้นะครับ สังเกตนะครับ เขาจะวัดตัวนี้ครับ เหมือนกับเป็นแรงกดอะแรงกดของมอเตอร์ว่ามันสามารถที่จะเซนเซอร์เนี่ยมันสามารถที่จะตรวจจับการกดหรือว่าการยกหัวขึ้นลงได้ปกติหรือเปล่านะครับ สังเกตที่ตรงนี้นะมันจะขึ้นเลข2อยู่นะครับ เดี๋ยวผมยกขึ้นนะ มันจะติดลบเห็นไหมอันนี้เป็น 90 แล้วนะครับ100แล้วเห็นไหมถ้าผมเอาลงนะครับ ถ้าผมเอาลงนะ มันก็จะเป็นบวกนะครับเนี่ยครับ อย่างนี้คือปกตินะครับเนี่ย อย่างนี้ก็คือเป็นเซ็นเซอร์ที่ตัวหัวนะครับ เวลามันยกขึ้นยกลง หรือว่าเราสั่งให้เขาออกแรงกดเนี่ย ตัวเครื่องเขาจะรู้น้ำหนักนะครับ ว่าน้ำหนักมากน้ำหนักน้อยเนี่ยครับ อย่างนี้ก็คือปกตินะครับผมนะครับ ประมาณนี้เลยนะ ถ้าเรา ไม่ได้ใช้อะไรมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 1 0 -1 อะไรอย่างเงี้ยจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ปกตินะครับ ก็ผ่านไปกับอีกหนึ่งโหมดนะ ในการตรวจเช็คนะครับ ต่อมานะครับ Key test ก็คือเอาไว้ test ปุ่มนะครับ อันนี้ง่ายแล้ว อันนี้เอาไว้ test ปุ่มที่ ตัว หน้าจอเราครับ นะครับ test ปุ่มนะครับ เขาบอกว่าให้เรากด ปุ่มหนึ่งผมว่ากดนะ นี่ปุ่มหนึ่งโอเค ขึ้นโอเค ปุ่ม2โอเคนะครับ ปุ่ม 3 ขึ้นโอเค ปุ่ม 4 โอเคนะครับ ก็กดตามที่ตัวหน้าจอบอกนะครับ กดบาร์โค้ดโอเค ปุ่มใช้ได้นะครับ เช็คปุ่มนะ slow โอเคนะครับ แล้วก็ขึ้นโอเค ซ้ายโอเคนะครับ ลงโอเคนะครับ ขวาโอเคนะครับ แล้วก็ pause นะครับโอเค นะครับ แล้วก็ condition นะครับ test โอเคนะครับ ต่อมาก็ origin นะครับ กดนะครับ คือเขาจะให้เรากดทุกปุ่มในนี้เลยนะ เพื่อเป็นการทดสอบว่าปุ่มอะใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ ผมก็กดอีกทีหนึ่ง enter เป็นตัวสุดท้ายนะครับ ครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการ test นะครับ โดยใช้โปรแกรม Diagnostic ของเครื่องนะครับ ผมก็ถ้าเช็คทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซนเซอร์ step เซนเซอร์หัวนะครับ แล้วก็ปุ่มต่างๆ หรือว่าระบบการ interface ต่างๆของเครื่องนะ ก็ถ้าผ่านเนี่ยก็ตีสัก70%แล้วนะครับผมนะครับ เวลาที่เราไปตรวจเช็คหรือว่าเผื่อว่าพี่ๆท่านไหนเนี่ยกำลังจะไปรับเครื่องนะครับมือ 2 หรือว่าจะไปซื้อใหม่อะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถเอาวิธีนี้ไปเช็คเบื้องต้นได้นะครับ ส่วนข้างนอกเนี่ยภายนอกพวกสายแพรสายพานอะไรพวกนี้ก็ใช้สายตามองกะเอาคร่าวๆก็ได้นะครับ แต่ในส่วนของ interface พวกนี้ก็ใช้โปรแกรม Dianostics ในการตรวจเช็คได้นะครับผมนะครับก็ลองดูนะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่กำลังจะหาซื้อเครื่องอยู่นะหรือว่าจะไปรับเครื่องมือ 2 ก็ได้นะ แล้วก็เอาไปเช็คต่อหน้างานตรงนั้นโดยใช้โปรแกรมตัวนี้ก็ได้นะครับผมในเครื่องเขามีให้อยู่แล้วนะครับผมก็ลองเอาไปใช้กันดูนะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะสำหรับพี่ๆที่ใช้เครื่องรุ่นนี้หรือว่ากำลังจะหาซื้อเครื่องรุ่นนี้อยู่นะครับครับยังไงผมก็ฝากไว้สักหนึ่งคลิปนะครับฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับแล้วเดี๋ยวไงมาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ